ปุพพวรรควรรณนาว่าด้วยดอกไม้ ผู้เลือกเก็บดอกไม้ โกอิมังปฐวิงวิเชสติ ยมะโลกันจะอิมังสเดวกัง โกธรรมปะดังสุเดสิตัง กุสโลปุพพมิวะปเจสติ เสโคปฐวิงวิเชสติ ยมะโลกันจะอิมังสเดวกังเสโคธรรมปดังสุเดสิตัง กุสโลปุพพพิมิวะปเจสติ ผู้เลือกเก็บดอกไม้ ใครจักรู้ชัดแผ่นดิน คืออัตภาพนี้และยมโลกคืออบายภูมิสี่ พร้อมทั้งโลกนี้และเทวโลก ใครจักเลือกบทแห่งธรรมอันเราแสดงดีแล้วเหมือนช่างดอกไม้เลือกเก็บดอกไม้ฉะนั้น พระเสขะ จักรู้ชัดซึ่งแผ่นดินคืออัตภาพนี้และยมโลก พร้อมทั้งโลกนี้และเทวโลก พระเสขะจักเลือกบทแห่งธรรมอันเราแสดงดีแล้ว เหมือนช่างดอกไม้เลือกเก็บดอกไม้ฉะนั้น อธิบายความ พระศาสดาทรงเปรียบอัตภาพคือร่างกายนี้ด้วยแผ่นดิน เมื่อภิกษุสนทนากันเรื่องแผ่นดินพระองค์ผู้ทรงเป็นธรรมราชา ประกอบด้วยเทศนาโกศลอันยิ่งเยี่ยม ไม่มีใครเสมอเหมือนมีพระประสงค์จะชักนำภิกษุให้มาสนใจในแผ่นดินภายใน คืออัตภาพนี้ว่าควรพิจารณาให้เห็นแจ้งเพื่อได้ละความกำหนัดในกาย ในที่บางแห่งทรงเปรียบอัตภาพนี้ด้วยโลก ทรงบัญญัติโลกและความดับโลกในอัตภาพนี้ ดังข้อความในโรหิตัสสสูตรสังยุตตนิกายว่า อิมัสมิง พยามะมะเต กะเลวะเร สะสัน ยัมหิสมณเกโลกันเจวะปัญญเปมิ โลกะสมุทยัญจะ เป็นต้น ความว่า เราบัญญัติโลกและความเกิดขึ้นแห่งโลก รวมทั้งความดับโลกและทางให้ถึงความดับโลกในร่างกาย อันมีประมาณวาหนึ่งนี้ ซึ่งมีสัญญามีใจครอง และตรัสต่อไปว่าคมนะเนนะนะ ปัตตโบโลกัสสันโตกุดาจนัง นาจะอัปปัตตวา โลกัสสันตังดุขาอัตถิปโมจนัง ในการไหนๆบุคคลไม่สามารถไปให้ถึงที่สุดแห่งโลกได้ด้วยการไปธรรมดา และเมื่อยังไปให้ถึงที่สุดแห่งโลกไม่ได้ก็จะพ้นจากทุกข์ไม่ได้ คำว่าโลกในที่นี้ก็ทรงหมายถึงอัตภาพนั่นเอง คือเมื่อยังไม่รู้แจ้งกายนี้โดยความเป็นของปฏิกูลไม่สะอาดไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็จะพ้นจากทุกข์ไม่ได้ โลกภายในนี้จะไปให้ทั่วด้วยยานพาหนะใดๆก็ไม่ได้ หากจะไปต้องไปด้วยยานไม่ใช่ด้วย ยาน ญาณตัวแรกคือความรู้ เมื่อรู้กายนี้โดยแจ่มแจ้งแล้วก็สามารถคลายความพอใจในกาย ละกิเลสได้ตามมรรคนั้นๆตามกำลังแห่งมรรคของตนของตน ท่านกล่าวว่าพระเสขาสามารถรู้ชัดซึ่งแผ่นดินคืออัตภาพนี้ได้ พระเสขานั้นท่านหมายถึงพระอริยบุคคลเจ็ดจำพวก คือพระผู้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติมรรคถึงอรหัตมรรค พอบรรลุอรหัตผลก็เป็นพระอเสขะแปลว่าผู้ไม่ต้องศึกษาเพื่อบรรลุธรรมอีกต่อไป เพราะได้บรรลุหมดแล้ว ในตอนที่สองทรงแสดงว่าพระเสขานั่นเองเป็นผู้เลือกบทแห่งธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้ว เหมือนนายมาลาการคือช่างดอกไม้ผู้ฉลาดเลือกเก็บดอกไม้ที่ดีในสวนดอกไม้ มองตามแง่นี้ธรรมวินัยของพระตถาคตเจ้าเปรียบเสมือนสวนดอกไม้อันสะพรั่งไปด้วยดอกไม้คือธรรมหลายหลาก ผู้ปฏิบัติสามารถเลือกไปไปปฏิบัติให้เหมาะสมแก่อัธยาศัยแห่งตนแห่งตน พระธรรมเทศนานี้พระศาสดาทรงแสดงขณะประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุห้าร้อยรูปผู้สนทนากันในเรื่องแผ่นดิน เรื่องภิกษุผู้สนใจในปฐวีกถา ความว่า สมัยหนึ่งภิกษุเหล่านั้นจาริกไปในชนบทต่างๆกับพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อกลับมาถึงเชตวนารามแล้วนั่งในหอฉันในเวลาเย็น สนทนากันถึงเรื่องแผ่นดิน หรือทัศนียภาพที่ตนได้เห็นมาว่า สถานที่นั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเช่นสวยงามไม่สวยงามมีโคลนมากมีเปลือกตมมากมีกรวดมากดินดำดินแดงเป็นต้น พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเรื่องที่เธอสนทนากันอยู่นี้เป็นแผ่นดินภายนอกพวกเธอควรสนใจและทำบริกรรมในแผ่นดินภายในคืออัตภาพนี้ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่าโกอิมังปะ ทิวังวิเชสติเป็นอาทิมีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่เบื้องต้น